บอกคันคันคันว่าหอมเลยเมียข่อยต้องเซาเครียดก่อนข่อยจังหอมเลยครับ
เจ้าฮู้แล้วบ่นี่ ว่า
ยัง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 อย่ามาเล่า
ยังไง
เจ้าฮู้แล้วบ่นี่
หนึ่งสองจวบ
เจ้าต้องเข้าใจ ว่าที่คุณแม่มือใหม่
แม่ละ แม่ละ แม่ละแม่ละ แค่นี้
เออ
ตัว ฮะ
อีหลีแหละ
หกอาทิตย์เลย
เออ
เดือนเก้า เห็นไหมเนี่ย
โอ้ยอย่าว่าไปสัก คือพ่อมันดี
จืดก่อนจืดก่อน
เด้หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มเออเสียเสียเสีย
แก่งห้องแก่ง
หอมแก้มก่อน
บอ ถ้าเก็บไว้ถ้าเก็บไว้หอมมืองานซะ
พี่เธอนะ
โอเค นี่ ปลาของขวัญ นี่เสมอต้นเสมอปลายฮะทุกปีจะได้แบบนี้
<laughs>
แล้วก็บอไลขึ้นแล้วก็บอลดลงอีกนะ
แสดงว่าถ่ายหอมันเกิดแล้วไวๆเนาะแต่ละเถื่อ หนึ่งสองสาม
ครูนะได้สะ
นั่นแล้ว
หอมแก้มกันเบิ้งฮะ
มาได้แม่ครูน่ะมียังไงให้
หอมแก้มกันเบิ้ง
หอมแก้มกันให้เบิ่งดู แสดงความหักให้เบิ่งแน่
อ๋อมันยังมีแบบเพชรติด
เออ
หอมใช่ไหมแล้ว เด้โยให้บักจุลี่กับตาหอมด้วย อ่าเนี่ย
เอามาได้ไหมเอาแม่เอาหอมแก้มแล้วเอ้ย ไม่ใช่เลยตรงนั้น
ยันเมียแสบแก้มเว้ยความแพงเมีย
ล้างปากก้อนทำไม เบิ่งเบิ่งทุกคนมาเบิ่งเนาะผู้สิแสดงความหักให้เบิ่งก่อนพ่อก่อนแม่ก็คืออลิซาตตี
หอมแก้มเมียให้ สื่อเบิ่ง
เนาะ
มามามาล้างแต่งงานเนาะ
มันจะขึ้นนานุ่นแล้วมันเห็นอ่ะ เอาแบบเอ้ยสะเอสะเอะ
อ่ะ
แค่คืน
ว่า
ซองนี้เป็นซองน้ำอิฐที่เห็นข่อยหอมแก้มเมียข่อย นอกจากงานดอง
เอ
เออว่าว่า บอกคันคันคันว่าหอมเลยเมียข่อยต้องเซาเครียดก่อนข่อยจังหอมเลยถ้าบ่บ่เซาเลยก็
หอมแล้วจากสาวเขียด
หอมกัน
หอมก่อนว่าจังเซา
ว่า
เอาถามก่อนสั่น
อะไรแม่
เครียดกันแล้วนะเนี่ย
เออ
มีเรื่องเครียด
ไอ้หอมด้วยหอมจะไปเสาเอง
นับให้เพิ่นแน่
หนึ่ง
เป็นผู้ชายเอียงกะยาเออต้อง
เพิ่งด่า
ให้เกียรติเมียแล้วก็แพงเมีย
แพงหั่นแหละแพงบ่แพงได้หน่อยเนาะ
บ่แพงได้ที่แต่งเอาเนาะ
เออ
เจ้าฮู้แล้วบ่นี่ ว่า
ยัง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 อย่ามาเล่า
ยังไง
เจ้าฮู้แล้วบ่นี่
เอา หูยังหอมก่อน
สะพายเออ
หนึ่งสองจวบ
เจ้าต้องเข้าใจ ว่าที่คุณแม่มือใหม่
แม่ละ แม่ละ
ว่าที่คุณแม่มือใหม่ ว่าที่คุณแม่มือใหม่ แม่ที่ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรจะสิคือเด็กน้อยมาได้เลยลูก
เนี่ยเลยวะ
เอ๊
เนี่ยนะ
เร็
เนี่ยนะเนี่ยนะ
ว
แค่นี้
เออ
ตัว
เอา
บอกได้ไหมฮะ
มัน เมียเอา
เออทุกคน สำหรับคนที่งงเนาะอลิส
ผู้หญิงเวลา
ตั้งท้องแล้วทุกคนเฮาสิได้ล้านอีกแล้ว
มีน้องอารมณ์หงุดหงิดเครียดง่ายหายง่ายเออ
เดือนหนึ่ง
หาก็
เดือนหนึ่ง
ทิสองทิศสามทิศ
อ้าวด
นี่เดือนหนึ่งกับ
ี อ่ะหอมแก้มเลยหอมแก้มโซ่เลยดีนะเจ้าจะได้เป็นพ่อคนเลยไหน
ไปประมาณ หกอาทิตย์ หกอาทิตย์กับหามือ
เจ้าจะได้เป็นพ่อคนเลยไหน
สิได้ล้านอีกแล้วอ่ะ
เท่ากับเจ็ดอาทิตย์แล้วผ่านมา
ฮะ
เออ
หาก็ได้ไปกินนี่
เออ
น้ำนายสมิน
อันนี้ได้ซื้อยังเนี่ยซื้อลูกได้แล้ว
หามือมือนั้นมามาหอดมือนี่กับอาทิตย์เป็นหกเจ็ดอาทิตย์
โอ้ยหาก็ตั้ง
หกอาทิตย์แล้วแหม
แล้ว
ฮะ
หกอาทิตย์อีหลีแหละ
หกอาทิตย์แล้ว
เออ
เดือนป้าย
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันได้เป็นสะใภ้
ไก่สิเป็นหมากแล้วบ่
เออ สะใภ้ที่สุดเลยแหละนะตอนนี้
เดือนป้ายแล้วได้อะไรเป็นหกอาทิตย์นะ
ว่าไอ้บริหูยังเลยได้บ่แท้ได้
ก็ยังว่าเจ้าเขาบ่สนใจเมียหาแล้ว
โว้ยสุดไม่สนนี่เลยล่ะ
เออ
แม่นบ
เอ้ย
สนแบบใด
่
เออ
สนสนอะไรไปยังคือแยกห้องนอน
เราเครียดไอ้
เออเครียด
ไอ้ก็เห็นเรียกเมื่อยมาเราก็เห็นเบะทกเบะข้างเลยไอ้
เครียดก็ต้องง้อ เครียดก็ต้องง้อ
บัดอ้ายอ้ายก็สิเครียดน้องต่อมันบ่ทึกเลย
เออ
บัดนี้แพงกันเด้อบัดนี้เด้อแพงกันบัดนี้แพงกันเด้อบัดนี้
ว่าแม่เฮา โดย
อีกข้างหนึ่ง
อืม
เมื่อกี้ท้องข้างเดียว
ตั้งซื้อลูก
เออ
เอาเอาให้สามข้างเลยแม่เอ้ย
แล้วบ่
เออ
สามข้างเลย
เออ
ตั้งและซื้อลูกฮะ
ยังยังหน่อยเนาะ
อะไร
เออ
โอ้ย
แน่นอนเลยเลย
บ่
เห็นไหม
แน่นอน
แน่นอนเลย
ใครเป็นหมูนี่บ่ยากเลยได้แม่เอ้ยใครใครเป็นหมูบ่ยากเลย
บ่เป็นไงดีใจบ่ ดีใจบ่ได้เป็นได้เป็นคุณพ่อเลยดีใจบ่บัดนี้
เป็นอะไรความรู้สึกที่ได้เป็นคุณพ่อ
ความรู้สึกเอา
คุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ
ความรู้สึกบะ
นี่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 
ที่
น้ำให้กันเนี่ย
เออขอโทษละ
นี่นี่ตัวนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่นะมันบะ
อ่า
ความรู้สึกบะ กะ
สิมีอาตีน้อยเลย
จะมีอาตีน้อยอันนี้อาตีใหญ่
อาตีน้อยหรือว่าอลิน้อย
ขึ้นบ่ออก
อาตีหรืออาหมวย
จะได้อาตีหรืออาหมวยนะคะทุกคน
ขึ้นบ่ออกเลยแม่
แต่ว่าอาริต้านี่เดาแล้วว่า
ปา
จะเป็น
กระเทย
ผู้ชาย
กระเทยแล้ววันนี้พอมันมาเงินมาสอบมวยมา
พอเจอพ่อมันเห็นเป็นผู้ชาย
ไปหาแม่เลยเป็นผู้หญิงปะ
แล้ว เวลาพ่อย่างใกล้เห็นเป็นผู้ชายแล้ว
คุณแม่ เจอไง
อาหมวยเนาะเป็นอาหมวยอาหมวย
อืม
อาหมวยเป็นอาหมวยก็ได้อาตีก็ได้
อืม
ป้าหกผิดเลยบ่
บ่สังเกต
เจ้าบ่ดูแลเมียนั่นนั่นแหละ
ว่าแม่
ต่อไปนี้ต้องดูแลเมียให้ดีได้
นอนกันนี่เต็งแขนเขานอนถูกมือแขนเขาซาเขายังอดเอา
แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้นอนนำกันนี่จะผิดแล้ว
บ่อาทิตย์ดอกละสี่มือ
เอ๊ะ
สี่มือสี่มือแม่นบ่เฮ้ย
หนึ่งแล้วตั้งแต่มื้อนั้นมาแล้วผิดป้ายแล้วตัวนับดีๆนี่
สี่มือเนาะเฮ้ยเนาะ
เออ
อืม
บ่ถูกบ่บ่
ผู้หญิงผู้หญิงนะลูกเวลาถือพาเธอยามใจน้อยอารมณ์หงุดหงิด จะเป็นแบบนั้นเจ้าต้องเอาใจเจ้าต้องเอาใจเมียเด้อดูแลเพราะว่าลูกเฮาอยู่ในท้องนะเกิดมาจะเป็นคนที่มีอารมณ์ดีแล้วก็สมบูรณ์เนาะถ้าพ่อแม่
เฮาก็บ่ฮู้เนาะ โอ้บัดนี้เฮาลงตลาดคุมื้อแล้วบัดเนี่ย
โอ้
อ่า
เออ
เออต้องซอยเมียได้
เห็นให้ได้ได้
เด้อเนาะลงตลาดเนาะลงไปลิ้นนำแหละ
เออ โย
บ่บ่เฮาบ่บ่เฮ็ดให้ใจร้ายอีกแล้วบัดนี้
เออเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นกับอารมณ์ของแม่ได้ลูกทางในน่ะจะต้อง
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเฮ้ย โอ้มันเกิดมามัน
พยายาม take care กัน
ก็เป็นอารมณ์ของพ่อมันเนาะ <laughs> โอ้ยจะพยายามแหม่บ่ให้มาเครียดเนาะให้บ่บ่เครียดเนาะ
ต้องดูแลกันเด้อลูกเด้อ
ดีใจ
ต้องดูแลกันบัดนี้นะ
ปาด เว้าเว้าบ่ถูกเว้าบ่ถูก
อืม
เว้าบ่ถูกคืออลิตาถามความรู้สึกอ้ายว่าคนที่จะเป็นพ่อรู้สึกแบบใด
อืม
อ่า
มันก็สิเป็นแบบอึ้งๆอยู่จักสิเตรียมโตแบบใดดี
อะไรค่ะจึงจะบ่แปลกเลยบ่เขาถาม
อ้ายบ่ฮู้ได้อ้ายได้ยินแต่มันแปลกๆนะเว้ยมันยังอลิคือนุ่งเครื่องแต่แบบนี้ไปตลาดตลอดนั่น
อืม
เฮาเริ่มสงสัยแหละสงสัยว่างมามื้อนี้แหละเห็นเพิ่นห้างเอ้า
ถ้าเอ่อถ้าสะใภ้ถ้าสะใภ้ผัว
กินหยัง พอเดือนปลายบ่บ่แม่เดือนปลายบ่เฮ้ย
เดือนหกเจ็ดอาทิตย์แล้วเจ็ดอาทิตย์ก็เดือนป้า
ปาโต
แม่
อีแม่เว้าก่อน
ประหลาดใจ
เอ
อื้
ย
เฮา
ม
สะ
ว่าสิถ่าเฮาอารมณ์ดีของเฮาจังเว้า
โอ้ยอันนี้ก็ดีแล
โอ้ยบ่อารมณ์ดีก็ดีแล้วเฮ้ยเอ้ย
้วอันนี้ดีแล้วลูกดีแล
หอมอีกวันหนึ่งหอมอีก้วันหนึ่งหอม
วดีแล้ว
โอ้ยเป็นร้อยบาทเลยบัดนี้
อีกวันหนึ่ง
เอ้
เออ
ย
เออ
ตะกี้ยังอายเด้ไอไอไอออกกล้องบ่เป็นน่ะ
เออ เอ้ยบ่ต้องอาย
<laughs> บ่ฮู้ว่าฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดแต่บัดนี้นี่คือมีคนน้อยมาแล้ว
เออ
จักสิเฮ็ดแบบใดจักบ่ฮู้ว่าจัง
อยากได้อาตีหรืออาหมวย
ไปก็ได้ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
ไปก็ได้
แอนขอแต่ลูกแข็งแรงสมบูรณ์เออออกมาโอเคแล้ว
คอยเป็นลูก ไปกวด
ได้หลานแล้วทุกคน
<laughs>
เขาได้อุ้มเขาได้อุ้มธนมินร้านเขาก็มาเลยได้หลานแล้วนี่ทุกคนเขามี
อันนี้เจ้าอยากให้เมียยกเครื่องยกของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ใบยืนยันเนาะคืออลิสเพิ่นไปกวด
บ้านเฮาบ่ได้เฮ็ด
แม่นะ
บ่ไปบอกเพิ่นคือบ่บอก
แม่ถือพาได้สองเดือนแม่ยังรู้ว่าน้องน้องอลันนี่แม่ยัง
ถือพาได้หาอาทิตย์กับหาวัน ได้สิเป็นยัง
หัวหัวแห้งซื่อๆได้
เห็นไหมเนี่ย
ว่าอย่าว่าไปซั่นนะคือพ่อมันดิ
จืดก่อนจืดก่อน
ครั้งแล้วครั้งแล้ว
คือแรกๆนี่ครอบครัวจะมาฮูเบิร์ดเอาอลิสเป็นคนบอกและทางสุเจ้ายังไม่ทันได้บอกเพราะว่าเพราะว่าทุกอย่างยังบ่โอเคปานใดหั้นนะ
อือฮึ
เออเป็นจังได๋บัดนี้
อันนั้นเด้
นี่เห็นบ่นี่
คือพาหาอาทิตย์
ถือพาหาอาทิตย์กับหาวัน
วันที่ยี่สิบสี่
มื้อเกิด
มื้อเกิดนี่วันที่ยี่สิบสี่เดือนเก้าสองพันยี่สิบสาม
เดือนเก้านี่นะ
อ่าเด้อ
อันนี้เป็นเดือนหนึ่งแล้วทุกคน
เนี่ย
เดือนเก้าเกิด
โอ้ยข่อยสิเที่ยวกะคักเลยอันนี้อ่ะ
อืม
แฮง
เนี่ยนะ
เออ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมจังไหนมีแต่เตรียมพร้อม
เอาบ่ เฮาอันเฮาสิถามเจ้าว่าก่อนหลังจากเจ้าแต่งงานเนาะเจ้าก้าวว่าลูกเจ้าสิมาประมาณปีใดหั้นนะทำอิฐนะ
ไอ้ตีคิดว่าไอ้ถามเมียตลอดได้ว่า
ไอ้ก็เป็นคนแพงเด็กน้อยอยู่แล้วไอ้ไอ้มันบ่ยากว่าเอาปีใดดีนั่นล่ะไอ้ไอ้ถามเมียไอ้พร้อม
ถามเมียพ่อ
โดย
มาตอนใดก็ได้เนาะ
แม่น
เอาเบิดแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้เนาะว่าเมียเพิ่นถือพาเนาะ บ่สังเกตเมีย
แต่เขาสังเกตเลยเนาะ
มื้อนี้ เอ้าจะบ่ไก่เมียเลยจะสังเกตอะไร
สังเกตง่ายๆคือบางคนเมียถือพาแล้วเมียสั่งผัวขนาดไหนสั่งสั่งบ่อยากเห็น
เขาก็แปลกอยู่แหม่เขาเฮ็ดเวียกเขาเฮ็ดเวียกซอยสร้างซอยหยังมา
เออ
แล้วก็ผสมหมูพันธุ์ผสมเอง
อลิสคือว่าคือมีเจใจให้แท้ว่า
เขาก็แปลกอยู่เอาเลยเห็นเห็นหน้ากับพี่เตนี่แววตาเนี่ยแววตามันเขาก็อยากให้แล้วบัด
สงสัยหนาคือพอขนาดอะไรนี่ อาการมันนี่หนาคือพอเลย
มื้อนี้เป็นวันเกิดอารันเนาะแล้วก็เป็นมื้อที่อาริต้าเออเป็นมื้อที่อาริสได้เซอร์ไพรส์บอกว่าได้
เซอร์ไพรส์ผัวบ่
เซอร์ไพรส์ผัว
ไปบาทใหญ่
ที่จริงอลิสบ่อยากเซอร์ไพรส์ เอาไม้กระแลมมาดิเอาเป็นไม้อันไม้แนวกวดคันน่ะดิแล้วไปจุ่มใส่กระแลมเอาให้ผัวกิน
ว่าเจ็ดแบบนั้นแหละอีแม่เขาเอาก่อน
บอกแปลกแล้วใหม่ก็เริ่มซะเป็นแบบนี้
นั่นแหละทุกคนเฮาก็ได้ลาเลยเนาะก็ดีใจหลายเนาะ
ได้พอแล้ว
เฮาก็สิได้ลาไปก่อนเนาะฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อและก็ที่สำคัญ อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้เฮาในเด้อมาคุณแม่ คุณแม่มือใหม่ดีใจไหม
สิไปใส่กรอบไว้ผู้เล่นนี่แม่เอ้ย
นิดนึงแท้ๆโทรมาแล้วไห้ไห้เป็นไห้ไห้ดีใจบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบาย
เขาบ่ได้กินได้เขาก็เห็นตัวธรรมดาธรรมดาบ่ได้บำรุง
วันนี้ยังกินมั่วเด้อเด้อ
อันนี้เพิ่นจะไปปอกไม่ถามไม่ถามยังบ่ฮู้
ไม่ถามแล้วสิฮู้เรื่องบ่ล่ะ
แล้วก็ปลื้มเลยเนาะเลนเนาะ
อันนี้
เลนคนแรกไปอยู่ข้างพุ่นเลย
หนึ่งสองสาม
โอเค
แม่หอม
นี่นี่นี่
หอมต้นชะโนเนี่ยแม่ทำลูก
ได้ล้านเลยได้ล้านเลนแล้วได้ล้าน
ไผ่
ได้เลนแล้ว
อยู่ให้ได้อุ้มร้านเด้อเจ้า
ของเฮาของเฮาได้นี่
แมทได้นี่
ของเฮาได้นี่ฮะ
โอ้แม่ยัง
ของเฮาพี่ของเฮาพี่
เรายังงงอยู่
เขาไปตลอดเลย
อ่ะแกล้งตัวเองเลย
เอามักมักแน่แต่เด้
ซับซ้อนเลย
เฮาเดือนปลายแล้วเดือนกับทิศหนึ่งก็บ่เอาแล้วมันมาแล้วก็เอา
เอาพ่อเฒ่าอยู่ห้องเด้ไปหาพ่อเฒ่านะพ่อเฒ่าอยู่ห้องมีคนจะไปบอกพ่อเฒ่านะเพราะพ่อเฒ่ายังบ่ฮู้
ฮาว
อืม เออ
ยังนี่อ่านเบิ่ง
บ่ฮู้แล้ว
อ่านที่นี่
อ่านเบิ่ง
ใช้แว่นตาเจ้า
เฮ็ดหู ตาบ่ได้เอามาอ่านอยู่ไส
อันนี้แปลว่าหยัง
ใส่
นี่
บ่ฮู้แล้วมันหยังอันนี้ นกหยัง
แว่นตาจะอยู่ใช้สาสิเอาให้ ลุกมาเบิ่ง ลุกมา
โอ้ลุกก็ได้
เอาใช้แว่นตาเจ้าซะ
อ่านว่าหยังนี่ค่ะ
เศร้า เด็กเกิดวันที่เศร้าเก้าว่าแม่น เศร้าสี่เดือนเก้าสองพันสาม
นี่เด้
พระเจ้าเพิ่น
ฮาวะ ดีใจบ่สิได้หลานน่ะ
เฮ้ยมาถอดเก็บอาการนะนิ่งนิ่งนิ่ง
จะก็เห็นดีใจนี่ดู
เออ
ดีใจ
เฮ้ยดีใจนะแม่ได้ลาได้เลน
ดีใจ ดอกๆเลย
เออ
ดีใจ ดีใจดีใจดีใจร้านยิงร้านซ้ายเลยดิ
อ่าบ่สิฮู้จะดองเดามาจะเดากันฮอดมือเฮากดแล้วจะเดาถึงแล้วเฮาสิให้รางวัล เจ้าว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายลูกเฮา
เรียกแต่ดวง
เอา
ต้องเว้าก่อน
เจ้าสิเอาผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าสมมุติเจ้าถือก็มีรางวัลให้
ผู้หญิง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 
โอเคเอา
พ่อเฒ่าผู้หญิงเนาะ
ดีใจ
บ่เห็นเห็นบ่ดีใจเลยเด้อ ก็เรียกว่าเย้
เอาผู้หญิงเอาผู้หญิง
เอาผู้หญิง